สวัสดีเพื่อนๆชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ พอดีว่าผมเพิ่งเห็นข่าวของที่ Niantic เขาเพิ่งอัปเดตเกี่ยวกับระบบ Gigantamax ล่าสุดนะครับ ซึ่งทางโปเกมอน GOHUB นะครับเขาก็ได้ตั้งกระทู้แจ้งอัปเดตล่าสุดของ Niantic เอาไว้ด้วยนะครับ ซึ่งเกี่ยวกับระบบ Gigantamax นะครับ บอกเลยว่าใครที่เจอปัญหาสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาอาจได้เฮแน่นอนนะครับ โดยเห็นได้ชัดนะครับว่า Niantic เนี่ยรับฟังเสียงของทุกคนแล้วนะครับ จาก feedback ในช่วง Gigantamax ของฟูจิกิบานะคาแม็กและก็ลิซาดอนที่ผ่านมานะครับ หลายคนอาจรู้สึกว่ามันยากไปนิดใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้นะครับ Niantic เนี่ยได้ออกมาประกาศปรับปรุงแล้วนะครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับว่า Niantic เนี่ยมีอะไรใหม่ให้พวกเราบ้างนะครับ เริ่มที่การเพิ่มรางวัล Stardust นะครับ โดยของขวัญใหญ่กันเลยนะครับสำหรับเทรนเนอร์ที่เอาชนะ Gigantamax ได้นะครับ จะได้รับ Stardust ถึง สองหมื่นห้าพัน กันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งก็คือมากพอที่จะช่วยให้เราเตรียมพร้อมสำหรับศึกครั้งต่อไปได้นะครับ ซึ่งในบางกิจกรรมเนี่ย ถ้าเราตี Gigantamax เนี่ยอาจจะได้โบนัสไปถึง สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย Stardust ก็ได้นะครับ โดยนะครับอันที่สองเนี่ยก็คืออัตราการจับที่ดียิ่งขึ้นนะครับ เพื่อให้คุ้มกับทรัพยากรที่เราได้ลงทุนไปนะครับ Niantic ก็ได้ปรับเพิ่มอัตราการจับนะครับ ให้มันง่ายยิ่งขึ้นนะครับ โดยใครที่เคยจับพลาดแล้วผิดหวังนะครับ ลองมาอีกรอบนะครับ ในสุดสัปดาห์ที่เป็นเกงก้า Gigantamax เนี่ยอาจจะจับได้ง่ายขึ้นก็ได้นะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับก็คือลดระดับความยากนะครับ ซึ่งเป็นสุดท้ายที่ Niantic เนี่ยได้ลดระดับความยากของการต่อสู้ลงอีกนิดหน่อยนะครับทำให้การเผชิญหน้ากับเกงก้า Gigantamax ที่กำลังจะถึงเนี่ยอาจจะได้รับประสบการณ์ที่ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ และเทรนเนอร์ทุกคนเนี่ยจะได้ร่วมสนุกกันได้อย่างเต็มที่มากยิ่งขึ้นนะครับ โดยผมว่านะครับมันเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับที่ Niantic เนี่ยเขารับฟังข้อเสนอแนะจากเรา ถ้าใครอยากแชร์ประสบการณ์ดีๆ ทิ้งคอมเมนต์เอาไว้เลยนะครับ ผมจะมาอ่านคอมเมนต์แน่นอนครับ อย่าลืมมากดไลค์กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้อีกนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับเกงก้า Gigantamax นี้ด้วยนะครับ ซึ่งผมไม่รู้เลยนะครับว่าผมจะได้ตีกับเขาหรือเปล่า เพราะวันนั้นผมน่าจะอยู่ที่ประเทศลาวแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีได้ shiny เกงก้า Gigantamax กันทุกคนเลยนะครับ